สวัสดีค่ะ ดิฉันวันธนีเจตนาธรรมจักรค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทย ยาหอมอินทจักร์ค่ะ เป็นตำรับยาในบัญชียาหลักแห่งชาติอีกหนึ่งตำรับนะคะ ซึ่งมีตัวยาทั้งหมด 49 ชนิดค่ะ เป็นยาแผนไทยที่มีคุณสมบัติที่ดีตำรับหนึ่งนะคะ ตำรับยาหอมอินทจักร์นะคะ มีสรรพคุณแก้ลมวิงเวียน แก้ลมบาดทะจิต แก้คลื่นไส้อาเจียน แก้ลมจุกเสียดค่ะ มีส่วนประกอบของสมุนไพร ดอกดีปลี ชะพู เถาสะค้าน รากเจตมูลเพลิงแดง ขิงแห้ง โกจุลาลัมพา โกดสอ โกดเชียง โกดก้านพร้าว โกดพุงปลา โกดขมเหมา โกดกระดูก โกดน้ำเต้า โกดกลักกา ลูกผักชีลา เทียนดำ เทียนแดง เทียนขาว เทียนข้าวเปลือก เทียนเยาวพานี รากย่านาง แก่นจันแดง เถามวกขาว เถามวกแดง แก่นจันเทศ เปลือกสมุนละแว้ง เปลือกชะลูด กฤษณา กะลำพัก ขอนดอก เปลือกอบเชยเทศ ลูกจันทร์ ดอกจัน ลูกกวาน ดอกกานพลู ลูกกระดอม เถาบรเพชร รำพันแดง กำยาน แก่นฝาง ดอกคำไทย ดีวัว พิมเสน ดอกมะลิ ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารพี ดอกจำปา ดอกกระดังงา ยาหอมอินทจักร์นะคะ เป็นยาหอมที่มีสรรพคุณในการแก้ลมบาดทะจิตค่ะ ลมบาดทะจิตก็คืออาการที่เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะ หรือรู้สึกไม่สบาย หรืออาการรู้สึกว่า มีอาการกระวนกระวายนะคะ แล้วก็สามารถยังใช้แก้การคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็แก้ลมจุกเสียดได้นะคะ ขนาดที่รับประทานนะคะก็คือครั้งละ 1-2 กรัมค่ะวันละไม่เกิน 3 ครั้งนะคะเราสามารถชงละลายกับน้ำสุกน้ำร้อนได้ค่ะ ในส่วนของ ยาหอมอินทจักร์นะคะก็สามารถที่จะนำไปใช้แก้อาการโรคลมบาดทะจิตนะคะโดยการใช้น้ำกระสายยาเป็นน้ำลอยดอกมะลิค่ะแล้วก็น้ำลอยดอกมะลินั้นนะคะมาชงผสมกับยาเพื่อรับประทานแก้อาการของโรคลมบาดทะจิตได้นะคะหรือในรายที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็สามารถนำยาหอมนะคะอินทจักร์มาชงผสมกับน้ำต้มนะคะของลูกผักชีหรือเทียนดำค่ะก็จะช่วยเสริมฤทธิ์ในการแก้คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ในอีกด้านหนึ่งก็คือในกรณีที่มีอาการลมจุกเสียดนะคะแน่นท้องเนี่ยเราก็สามารถใช้ในส่วนของยาหอมอินทจักร์นะคะมาชงผสมกับน้ำต้มขิงค่ะแล้วก็ดื่มหรือรับประทานนะคะจะช่วยแก้อาการลมจุกเสียดแน่นท้องได้ดีค่ะ นะคะ ในส่วนของข้อที่จะต้องระวังในการใช้ในส่วนของยาหอมอินทจักร์นะคะก็คือในสตรีที่ตั้งครรภ์นะคะก็คือต้องระมัดระวังนะคะหรือในรายที่มีการแพ้ประวัติการแพ้เรื่องของละอองเกสรดอกไม้นะคะ ในส่วนของผู้ที่รับประทานยานะคะเป็นกลุ่มยาที่กันนะคะการจับตัวของลิ่มเลือดนะคะก็คือต้องระมัดระวังในการรับประทานหรือการรับประทานยาที่ป้องกันนะคะการแข็งตัวของเกล็ดเลือดอันนี้ก็คือต้องรับประทานด้วยความระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ยาหอมอินทจักร์ในรูปแบบของ บัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ